สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะชวนกันคุยเรื่องของด้านมืดของคนดีค่ะคนดีก็มีด้านมืดนะคะไม่ใช่ว่าจะดีทุกอย่างตลอดไปเลยด้านมืดของคนดีเนี่ยก็คือทะเลาะกับตัวเองนั่นแหละค่ะไม่ชอบความไม่ดีบางอย่างในตัวเองยอมรับไม่ได้แล้วพอตัวเองยอมรับตัวเองไม่ได้ก็จะไม่ยอมรับในตัวคนอื่นด้วยเหมือนกันเพราะงั้นนะคะใครก็ตามนะที่กำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ลองคุยกับตัวเองดูอีกทีนึงนะคะว่าด้านมืดที่เราใช้มาตลอดชีวิตเนี่ยเราไม่ชอบเขาจริงๆไหมจริงๆแล้วมันไม่มีประโยชน์เลยจริงๆหรอนะคะจริงๆแล้วทั้งด้านมืดกับด้านสว่างที่มีอยู่ในตัวมนุษย์เนี่ยค่ะมันก็จะคล้ายๆกับเป็นระบบผู้ช่วยขับของนักบินน่ะมันไม่ได้มีแต่สิ่งดีๆเพียงอย่างเดียวถ้าไม่ดีจริงๆเนี่ยธรรมชาติไม่สร้างมาให้เราหรอกค่ะทั้งด้านมืดทั้งด้านสว่างเราเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองด้านเลยทีนี้ใครเคยมีปัญหาเนี้ยเหมือนกันกับออมออมอยากลองชวนเขียนไดอารี่นะคะเพราะว่าความดีในหัวเราเนี่ยมักจะมาจากความคิดค่ะตรรกะและเหตุผลความชอบของคนอื่นที่เอามาสั่งสอนเราอยากให้เราเป็นคนดีอยากให้เราเป็นคนน่ารักในสายตาคนทั่วไปให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขก็จากภาพนี้นะคะก็จะเหมือนกับความดีเนี่ยเป็นความคิดที่อยู่ฝั่งขวาจะเป็นนกฮูกเราอ่านหนังสือมาเราเห็นคนนั้นคนนี้มาซึ่งบางครั้งเนี่ยการเป็นคนดีของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับเรามากเลยแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีเด็กน้อยค่ะอยู่ในตัวซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็จะเหมือนกับเป็นความรู้สึกเป็นจิตใจค่ะก็เลยเหมือนกับสมองและใจของเราเนี่ยมันไม่ได้ไปด้วยกันบางครั้งเราอยากเป็นคนดีมากเลยอยากจะเป็นคนที่สังคมคาดหวังเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้เป็นเป็นคนที่เพื่อนคาดหวังสังคมคาดหวังแฟนคาดหวังครูบาอาจารย์คาดหวังเจ้านายหรือใครก็ตามที่อยากเห็นในตัวเราแต่ในเวลาเดียวกันที่เด็กเด็กตัวน้อยๆอ่ะเด็กเอาแต่ใจเด็กงอแงที่อยู่ในตัวเราอะค่ะมันไม่อยากเป็นอ่ะมันไม่อยากทำอ่ะมันโกรธมันเจ็บมันเสียใจเราก็ไม่เคยหันไปมองเด็กน้อยคนนั้นในตัวเราเลยเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เรามีความรู้สึกแบบนี้นะถ้าเรามองเห็นในตัวเราเองอะค่ะลองค่ะลองมีไดอารี่สักเล่มหนึ่งนั่งคุยกับตัวเองซึ่งไดอารี่ประเภท self help เนี่ยออมเห็นมาหลายเล่มละแล้วมันก็น่าจะช่วยเราได้เหมือนกันนะคะถ้าซื้อแบบโล่งๆมาเลยแล้วเราเขียนเองเนี่ยเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยมันช่วยฮีลใจเราได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรลงไปในนั้นเนี่ยลองหาดูน่าจะมีขายเยอะแล้วก็เล่มหนึ่งที่ออมแนะนำก็คือของ Vex King คนที่เขียนหนังสือ Good Vibe Good Life นะคะก็มีออกมาให้เราได้ทำกันบ้านกับตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าอยากได้แบบง่ายๆแคปหน้าจอนี้ไปก็ได้ค่ะเอาไว้เป็นไอเดียก็คือเวลาที่ทั้งความคิดลบความคิดบวกมันเกิดขึ้นในหัวเราเนี่ยลองค่อยๆเขียนเขาออกมาก็ได้ค่ะถ้าหากว่าเรามีความคิดลบนะลองเขียนออกมาเลยค่ะเขาแนะนำอะไรเราเหมือนเป็นมารดำที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเวลาที่เราเจอเรื่องยากๆเนี่ยมารดำในตัวเราเขาแนะนำเราว่าอะไร เขาเก่งนะคะ เขามีพลังนะ แล้วเขาก็จะคิดมุกคิดกลยุทธ์หลายๆอย่างให้เราได้เยอะมากๆเลยในการเอาชนะ ซึ่งมารดำเนี่ยวิธีของมารดำเนี่ยทำให้เราผ่านอุปสรรคไปได้เร็วมาก แต่บางครั้งมารดำอะค่ะเขาก็ไม่ได้คิดถึงผลกระทบระยะยาว บางครั้งเขาก็แนะนำให้เราแบบจะได้ผ่านตรงนี้ไปเร็วๆ ไม่ต้องไปเจอเรื่องแบบนี้แล้วนะคะ แต่ก็ลืมคิดไปว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยในอนาคตอาจจะเจอผลกระทบระยะยาวขึ้นมาด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบ action ก็ได้ค่ะ ฟังเขาแล้วก็ค่อยๆจดออกมาก่อน เผื่อจะเป็นไอเดียอะไรที่ดีได้ พอคิดลบจนเหนื่อยแล้วค่ะ คิดไม่ออกแล้วเนี่ย ความคิดดีๆจะเริ่มมาแล้วค่ะ จะเริ่มคิดบวกได้แล้ว เราในฐานะที่เราเป็น CEO ของชีวิตเราเนี่ย เราก็ลองรับฟังทั้งมารขาวมารดำในตัวเอง ก็นึกซะว่าเราเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็มีลูกสมุนนะ มีลูกน้องหลายคนเลยที่มีความสามารถที่แตกต่างหลากหลาย อย่างน้อยตัวเราเองเนี่ยก็มีทั้งมารขาวทั้งมารดำ โอ้โห เราผ่านชีวิตมากันขนาดนี้นะคะ เราน่าจะเจอทั้งมารขาวมารดำในหัวเรามาเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะคะ การที่เราจะได้ประโยชน์จากทั้งความคิดลบและความคิดบวกในตัวเองเนี่ย เราต้องตั้งสติค่ะ ตั้งสติดีๆเลย ค่อยๆฟังเขา ค่อยๆเขียนมันออกมา บางครั้งถ้าเราไม่เขียนนะมันก็จะฟุ้งอยู่ในหัวเราอะค่ะ เราก็จะไม่รู้เลยว่าอะไรบ้างที่มันเป็นประโยชน์ อะไรบ้างที่เราไม่ควรเก็บไปคิดต่อนะคะ ถ้าหากว่าได้เขียนไดอารี่แล้วนะคะ แล้วก็ได้นั่งคุยกับตัวเองจริงๆอะ เราจะเห็นเลยว่าทั้งความคิดลบ ทั้งความคิดบวก เขามีความเป็นอัจฉริยะทั้งคู่เลยค่ะ เพียงแต่ว่าจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน บางครั้งเนี่ยการคิดบวกทำให้เราเนี่ยจัดการอะไรได้ไม่ทันเวลา แต่ในระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งความคิดบวกก็ไปไม่ถึงนะคะ ลองจับความคิดบวกกับความคิดลบที่มีอยู่ในตัวเราอะค่ะ มานั่งปรึกษากัน แล้วเราค่ะจะได้ทางออกที่ดีที่สุดในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยด้วย เราจะงงตัวเองเลยว่า ฮะ มันมีประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรอ มันใช้งานได้ขนาดนี้เลยเหรอ ลองหาข้อดีของเขาดูค่ะ อย่าเพิ่งรีบผลักไสเขา ถ้าเราสามารถเข้าใจความหวังดีของทั้งความคิดบวกและความคิดลบในหัวเราได้แล้วเนี่ยค่ะ เราจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยนะ เราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังจากความคิดลบ จากพฤติกรรมลบๆที่เราเคยทำไปแล้วเรามานั่งเสียใจในอดีตเราจะรู้สึกขอบคุณเขาเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าความคิดบวกเนี่ยมันบางครั้งมันก็ทำให้เรายอมคนมากเกินไป ทำให้เราต้องมานั่งเสียใจกับตัวเองทีหลัง ทีเนี้ยข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือความคิดลบเนี่ยหรือพฤติกรรมลบๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยดูไม่ดีในสายตาคนอื่น แต่ว่าความคิดบวกเนี่ยเรายอมมากเกินไปสุดท้ายแล้วเราจะมานั่งเสียใจกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเรายอมไปขนาดนั้น เราเสียผลประโยชน์ไปขนาดนั้น เราไม่รักตัวเองเหรอ เนี่ยค่ะ เราลองดูลองมานั่งชั่งน้ำหนักดูว่าเราจะทำเพื่อใคร เราจะทำยังไง เพราะว่าแต่ละ ความคิดเนี่ยมันก็จะมีผลประโยชน์ที่มอบให้กับเราเนี่ยแตกต่างกันลองนั่งพิจารณาดีๆในฐานะนายกรัฐมนตรีของชีวิตตัวเองสรุปนะคะลองช้าลงกับตัวเองนิดนึงหาไดอารี่สักเล่มเป็นสมุดโน้ตก็ได้นะคะแต่ว่าถ้านึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรเนี่ยก็ลองหาที่มันเป็น Diary of Self Help นะคะก็น่าจะช่วยได้นะคะก็ถ้าลองทำแล้วนะคะได้ผลยังไงก็กลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะอยากฟังรอฟังทุกคนเลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ